สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักหลายแอคคอเดียน
แชนแนล
พี่น้อง มื้อนี้มานา มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งน้ำเบิ่งหนอง เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ข้าวอีเตี้ยกำลังสิออกรวงพี่น้อง ออกฮวงแล้วก็สิได้อยู่ประมาณ 60 เซน <laughs> 70 เซนนี่ล่ะพี่น้อง อย่างหลาย อย่างสูง สมชื่อว่าข้าวอีเตี้ย โอ้ยเนาะ จะแม่นสมชื่อหลาย พู้นหวานใจลาวย่างลงไปเบิ่งน้ำเบิ่งข้าว ล่มพี่น้อง น้ำบ่ท่วม แต่ล่ม ล่มเกือบเบิดพี่น้อง ว่าแต่บ่งาม ว่าแต่บ่มีน้ำ ว่าแม่นสิบ่ได้เกาะได้เล็มได้เกี่ยว สุดท้ายพี่น้อง ล่มซะแล้ว ข้าวผู้ข้า ล่มพี่น้อง เอา ล่มกะบ่ท่วม เสียกะบ่หลายดอกเนาะพี่น้อง อันโตที่ยังยืนจึ่งพึ่งอยู่นี่ก็ยืนพี่น้อง ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ยืนอยู่หัวคันนา เสมอหัวพอดีพี่น้อง จากต้นน้อยๆ บ่มีน้ำ เหลือตายแล้งตายแห้ง กูใหญ่รวงใหญ่อยู่พี่น้อง บ่ขี้ร้าย
ค่ะ มีปลาแล้ว มีปลาแล้ว
กูใหญ่รวงใหญ่อยู่ ว่าแต่บ่งามหลายบ่แม่นเด้อพี่น้อง ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งลำต้น เบิ่งคาบใบที่มันแล้งมั่งหั่น ใบคาบใบแห้งที่ตายแล้ง ยังคากกคากออยู่พี่น้อง
แม่
ลมพี่น้องลม เฮ็ดจั่งใดกะบ่อยู่ แต่สิเบิดบ่เบิดนั่นอีกทีหนึ่งอยู่กับอ้ายทิดลม <laughs> ก็ยังเหลืออยู่น้ำ ได้แก่อยู่ดอกพี่น้อง คือสิบ่ขาดบ่เขิน เรื่องน้ำ คือสิพอดี มีบางไฮ่แน่สิได้เปิดออก บางไฮ่ก็สิพอดีพี่น้อง งามหลาย งามแฮง อ้อยกะจั่งแม่นงามคักพี่น้อง ท่วมหัวช้างอ้อย คันแท้ก็คือสิบ่ได้ตัดอีกดอกหญ้า ก็คือสิแล้วเลย บรรยากาศร่มรื่นมาก ลมหนาวก็เริ่มเฉียนฉิวเข้ามาแล้วพี่น้อง ปลาก็เริ่มลงต้อนลงสอนลงไซเนาะ ฮอดยามเพิ่นสิโค้งสิอวย เข้าบวกเข้าวัง เข้าสระเข้าห้วย ยังเหลือเฟือพี่น้องน้ำ ยังบ่ได้เปิดเข้าสระพี่น้อง รอยปลาบืนเข้าสระเข้าบ่อพี่น้อง ปกติก็ต้องเฮ็ดหลุม ขุดหลุมเอาไหฝังหรือกระบอกไม้ไผ่พี่น้อง แต่นี่ปล่อยให้เข้าสระ พอได้มีผุดมีบ่อนในสระในบวกในวังพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มก้มแล้วพี่น้อง เกือบสิพอเมาแล้วนี่ ซุมนี่ ใกล้สิได้เมาแล้ว ส่วนน้ำในสระก็รู้สึกว่าเต็มพี่น้อง เต็มแล้วผู้ข้า มีปลาเข็งน้อย ปลาค่อน้อย บ่อนบ่ขาดสาย ยังมีบ่อนให้เห็น แต่ก็โตบ่ทันใหญ่ หันใจออกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าหันใจลงแล้ว ถ่ายปลาธรรมชาติในสระ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ออกมาแล้ว โดนๆ ก็ได้ออกมาเทื่อหนึ่ง จักยากหยัง จิปาถะ 108 นานาประการ มื้อนี้มากับหวานใจกับหลานสาวคนเก่ง คนสวยพี่น้อง บิ่งนี่รู้สึกว่าจิล่มเบิดบิ่งพี่น้อง ล่มคักกอหมู่ ล่มเบิดไฮ่เลยนี่ เหลือก็บ่จักกี่ต้นกี่ลำพี่น้อง นาโคกนาเขิน นาโนน ฮอดยามก็ตกมาโฮง ฮำคือเก่า อ้าวพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจ ให้กับคนทำคลิป เพื่อสิได้สร้างคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ให้อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ให้สุขีสุขขัง มีตังใช้ทุกถ้วนหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม